อะไรนะคะ
อีดาไม่พูดใช่ไหม
เมนานแหละไม่พูดเสียงดัง ต้องแอนขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ทุกคนฟันดำหมดเลย
เจเดนชอบอร่อยอันนี้
เอาเส้นอุด้งเหรอ
แต่เจเดนกินกับอันนี้
อะไร อ๋ออย่างนี้เหรอคะ
It is now อร่อยมาก
เด็กสมบูรณ์แบรนด์
อ่ะ อุ่นมาก
นี่คนสุดท้ายของเตาอร่อยไหม สวัสดีค่ะทุกคน มาอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง Phakdi Manee family ค่ะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ น่าจะอาจจะใกล้จะเป็นร้อนครั้งสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวหมิวว่าจะไปซื้ออุปกรณ์เตรียมทำหมูกระทะกินกันตอนเย็นเป็นการส่งท้ายฤดูร้อนนะคะ หนูกินไหมคะ กินหมูกระทะกันไหมไหมคะอู้ อร่อยไหมอะ อร่อยมากๆเลย <laughs> แม่น่ากินมะม่วงอยู่นะคะ ตอนนี้คือกลายเป็นเด็กชอบกินมะม่วงไปเลยจากที่ว่าไม่กิน อยู่ๆไม่กิน แล้วพอ มิวรอยัดปากไปแค่นั้นแหละ ติดใจเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม
อร่อยมากมาก
คำใหญ่มากเลย สวัสดีจ้าทุกคนยังคะ
เอาค่ะ
ไม่ต้องหั่นเราใช้ส้อมมันหั่นไม่ได้ สวัสดีจ้าทุกคนทำไงคะ ความเป็นไทยนะคะนั่งเงี้ย ไม่ต้องเสียงดังก็ได้ เอาต้องใช้อย่างนี้ สวัสดีค่ะ ไม่ต้องอันนี้เอาซ่อมออกใช้มือสองข้างทำนี้ เริ่ม สวัสดีค่ะ ดีมากค่ะ
ดีมากค่ะ
เก่งมากค่ะ
ดีค่ะ
เก่งค่ะ
เก่ง
ยิ้มหวานนะยิ้มหวานยิ้มหวานนะยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานนะยิ้มหวานค่ะยิ้มหวาน
อีดาไม่พูดแม่
อะไรนะคะ
อีดาไม่พูดแม่
เมนาแหละไม่พูดเสียงดัง
ไม่พูดแม่
เมนาไม่พูดเสียงดัง
แม่ไม่เอาพูด
เมนานั่นแหละไม่พูดเสียงดัง
แม่ไม่พูด
แม่พูดอยู่
ไม่พูดแม่ Hello. Yeah.
ซื้ออะไรคะลูก
อืมซื้อ
ซื้อหมูค่ะ
ไปซื้อเลย
ยาเดี๋ยวพี่เขาให้โอเค
อืม
โมสแล้วอร่อยไหม
อืม
อยู่นี่ เอาอันใหญ่หรืออันเล็ก อันเล็ก อ่ะ เอาไป เอาเล็กไป ช่วยแม่จ่ายกับข้าวค่ะ ไปเลยลูก เอาเส้นอันนี้ไปลองกินยะ โอเค ไปเดี๋ยวไปซื้อน้ำจิ้มกัน ไปเลย อืม ไปจ้า ไม่มีพันท้ายนะคะ ก็เลยได้อันนี้มา อะไรมั้งนี่ อ๋อ ถ้าวางไม่ดีคือไม่ได้ใช่ไหมคะ
Yeah, okay?
ต้องวางแบบนี้ ต้องวางนอน
Yeah.
โอเคไป
Yeah.
ซื้อสามชั้นมาแบบเป็นก้อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสไลด์ชิ้นบางๆเองค่ะ เอาหมู
หมู
ไปหมัก
นี่มา
ในตู้
ให้ถือ
ตู้เย็น
ให้
นะคะ
ให้กะ
แล้วค่อย
ให้กล้วย
มาย่าง
ให้ย่า
กัน
กะ
ตอนเย็น
เลี้ย
ค่ะ
กา
โห ดูท่า เหมือนม้าดีดเลยลูก ต้องแอนขนาดนั้นเลยเหรอ ข้อดีของรถแบบนี้นะคะ ก็คือมีอยู่สองอย่างในชิ้นเดียว แต่ข้อเสียคือระหว่างทาง จะเปลี่ยนเป็นสกูตเตอร์บ้างหรือจักรยานบ้างนะระหว่างทาง มัวแต่เต้นเปิดคอนเสิร์ต โอ้โห ทุกคนฟันดำหมดเลย <laughs> ตัวแสบไม่ต้องเลยเราแสบมาก ไม่มีใครได้เห็นเมียหน้าตอนโวยวายเลย เพราะเมื่อกี้โวยวายในร้านไอศครีมเลย อ่ะไปลูกไป โวยวายจนทุกคนแตกตื่นไปหมดเลย แต่ตอนนี้อารมณ์สงบแล้วค่ะ ไหวไหม อะไร <laughs> ไม่มีเพื่อนให้ยิงยิงตัวเอง แล้วยิงเข้าตาทำไมแล้ว <laughs> เจเดนอยู่ไหนคะ เจเดนไปเล่นกับเพื่อนแล้ว โอ๊ย มีหลานะ ทำให้เด็กๆก่อนนะคะ ก็เลยไม่มีผักเลย เจเดนดูสิ
Mag ik eten?
ยาเดี๋ยวแม่ทำให้ โอเค ครับอร่อยไหม
Ja. อร่อยมาก
มาน่าอร่อยไหม
อืม อืม อืม
อะไรนะลูก
เออ เจเดนชอบอร่อยอันนี้
อ๋อเส้นอุด้งเหรอ
แต่เจเดนกินกับอันนี้
อร่อย โอเค กินเยอะๆนะครับ
อื
นาน่าอร่อยไหมคะ
ม
แม่น่าอย่างนี้ไหม อย่างนี้ป่ะ อย่างนี้หรืออย่างนี้ ยังไงคะ ไม่ได้เลยเหรอ ว่าเสียใจจัง อ๋อ อย่างนั้นเหรอ โอเค อืมพี่จะได้อร่อย
อืม อืมอืม
อ๋อ อย่างนี้ล่ะคะ หัวใจเหรอคะ
Papa, was dat daar?
เออ ป้าปาอร่อยไหมคะ
Zeker.
Er zit een blaasje.
อะไร
Oh.
Nee, bij jou op de Bij achter.
Oh, achter op je telefoon.
อ๋อ โทรศัพท์แม่เหรอ
Ah!
เจเดนจอยมากๆเลยกับหมูกระทะแล้ว อุด้งก็ชอบวุ้นเส้นก็ชอบ แต่มิลาน่าไม่จอยนะคะ ของที่มิลาน่ากินอยู่ในถ้วยแม่แล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ หมูกระทะ เป็นการปิดฤดูร้อนที่ดีมาก
Ah!
เพราะว่าในทะเลเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝน
Maar look.
ลูกชิ้นอร่อยไหมครับ อือหือ อร่อยเนาะ เสียดายเมียหน้าไม่จอย หนูก็ว่าเขากินอะไรไม่เยอะนะ แต่ว่า ก็ไม่อยากกินไม่รู้ทำไม นั่งดีๆลูก มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง วันนี้ที่ไปร้านไอศครีมนะคะ ว่าจะถ่ายวิดีโอลูกๆแบบกินไอติมกัน โอ้โห มีนาน่าร้องไห้ ตอนแรกบอกว่าจะเอารสสตรอเบอรี่ พอตักแล้วไม่เอาจะเอาคุกกี้เราก็ซื้อคุกกี้ให้พอไปจ่ายตังค์ให้แล้วโอ้ยโวยวายกรี๊ดจะเอาเหมือนเจเดนเราก็ เขาจะมีช็อกโกแลตแถมฟรีนะคะ ก็ถามเขาแล้วขอเขาแล้ว ก็ร้องไห้อีกกรี๊ดแบบลั่นลานแล้วคือตอนนั้นคนก็เยอะมากหนูก็รีบพาเจแม่น่าออกมาข้างนอกก็ร้องข้างนอกต่ออีกสักพักอยู่ๆก็เงียบ เงียบเองจนแบบพี่ที่ไปด้วยแม่เจสมินบอกว่าแล้วทำไมเขาเงียบได้ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ คืออยู่ๆเขาจะเงียบแล้วเขาก็สรุปก็กินสตรอเบอรี่เหมือนเดิมกินนิดเดียวนอกนั้นก็เป็นของแม่แล้วก็คุกกี้อันนั้นที่สั่งไว้ก็ทิ้งเพราะไม่มีใครกินนะคะ วุ่นวายมากวันนี้มิลาน่า แต่ตบท้ายด้วยหมูกระทะที่แม่ตั้งใจมาก ว่าจะต้องได้กิน ก็ได้กินค่ะ
Jag dominerna.
แม่อยู่ในบ้าน
Du. Du. Du.
โยฮันเอาที่ช่องทิ้งน้ำมันนะคะ มาใส่มาต้มไข่กิน
Wat doe ik?
ไอ
Ja.
อร่อยไหม
Eitje, lekker.
<laughs>
Zeker, zeker. Lang geleden.
อืมน้ำจิ้มตาเด็กสมบูรณ์อันนี้นะคะสำหรับมิวมิวว่ามันเปรี้ยวไปหน่อย พันท้ายยังคลองใจอยู่ แต่โยฮันบอกว่าอันนี้อร่อยกว่า ใช่ไหมคะที่รัก
Hè?
Deze lekkerder dan andere.
Ja, vind ik wel.
Ja.
Jij niet, hoor.
<laughs>
Buy this now. อร่อยมาก You can buy this in Holland for ten euro
มัน แพงแพงไปเทนยูโรอะ
a bottle. Huh?
แพงไป
Peng maar.
แพง
Peng.
ตินูโรแพง
Ja, peng.
อืม
This is gold. Holland gold. Ah. Is dat hè?
เด็กสมบูรณ์
Not from Holland. Nee, ik weet niet waar het vandaan komt. China?
Thailand
Hè?
Thailand.
Dit is toch geen Thais?
Nee, dat niet. Maar zie je kleine kind boven.
Nee.
เออ
Oen.
เออ
Wat dan?
เด็กสมบูรณ์แบรนด์
Ah. อ้วนมาก
มิวกินไม่หมดและอิ่มมาก นี่ คนสุดท้ายของเตาอร่อยไหม อิ่มไหม
Ook.
หมดแล้ว หมูหมดแล้ว
Mm. Op.
เหลือผักเหลือเส้นเหลือลูกชิ้นนิดหน่อยนะคะเวค่ะปั่นโชนมากค่ะ
Wie?
อืม
Ja, gewoon neerzetten. Een scheepsel. Dan moet je gewoon uh, wachten tot morgen, toch?
อืม ตอบไม่ตรงคำถามเนี่ย ทีหลังนี่ดูหนึ่งกระปด
Ja, ik doe zo. <clears throat> Zo is het vol, man. Oh. Dat loopt natuurlijk altijd wel goed.
ที่รัก
Cola?
Als we hebben drie kinderen.
Nee.
<laughs> วันนี้
Nee.
ซ้อมเป็นชั่วคราว
Niet als. Nee.
<laughs> อะไรนะ
Nee, niet als.
ไม่
Nee. Nee. No. Nein.
ไม่
Mij.
บอ
M-
<laughs> ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมยังไงก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Bye bye.